ตอนนี้ เอ่อพ่อค้าขายไอศกรีมถือลอตเตอรี่ครับพี่น้องครับ
ใช่หรอ
<coughs> ถูกลอตเตอรี่
แต่เอาแบบนี้แต่เอาในนี้เลยเนี่ยเอาพอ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 
ทีมงานสาวน้อยเหมาหมดเลยพี่น้องในรอบนี้
เอาไหม
เบิดอยู่กับนี่แหละครับพี่น้องพุ่นน้องสมเขากินยังกินหางกินหางเสียบ่
หางเสียค่ะหางเสีย
หางเสียครับพี่น้องหางเสีย <laughs> น้องสมเขากินหางเสีย
จริงๆอยากกินโป๊กข้าวแต่ว่าย่านอ้วน
โอ้ โว้ย <laughs> โปกผ่านของพ่อพญาหนึ่งเด้อ
พอดีเบิดแล้วนะ
อ่ะ
โอ้ย
เราก็ยังไม่ยืนอยู่จะโดนหรอ
เบิดกับนี่แหละมูเจ้า บ่ได้ไปขายใส่ดอกเบิดอยู่กับนี่แหละ ระวังรถเหยียบหัวดวงเด้อล่ะเด้อ
<laughs> สวัสดีค่
<laughs>
เหลือจะปัวบ่สั่น
ะ
มี นางเอกสาวน้อยพี่น้องมีแต่ผู้เป็นทหาร
อันนี้อันนี้สาม
กำลังจุ่ม
มาหาซื้อไอติมพี่น้อง
พ่อค้าบอกข้าวผมโปหนึ่งเด้อสั่นเด้อ
จุ่ม รถไอติม
เมาเมา
ตังค์ให้หนูจักบาทตังค์ให้หนูเนี่ย
พ่อค้าเหลืออยู่น่ะผมเอาโปหนึ่ง
พ่อค่ะพ่อค่ะถือเลข
แม่นพ่อค้าถือลอตเตอรี่
มีมีมีนี่แล้วก็ข้าวโพด
ให้น้องส้มผู้
สวัสดีค่ะ
กำลังกินไอติมพี่น้อง
จับค่ะค่ะ
แซ่บคักแซ่บคัก
เฮาเฮาสั่งไป
รสชาติแซ่บคัก
ข้าวสามข้าวนี่สั่งร่วมกันเลย
สามมันสิลูก
จ้ะ
ไม่เหลือบ่ล่ะของพ่อเหลือบ่
ต้นเอาอย่าง
พ่อค้าเหลือบ่นี่
มะพร้าวเหรอต้นมะพร้าวสองอันนี้เฮาสาม
เอาคนละเครื่อง
เออ
ต้นมะพร้าว
คนละเครื่อง
คนละเครื่อง
สองเหลืออยู่จ้ะ
แม่นแม่นครับ
เดียวโอเค
ถือมาจองไว้เลยบ่ซั่นบ่เหลือเด้
ไม่ แม่นบ่อย่าคายเพิ่นเด้
เอามาต้องถือจองไว้เลยบ่ซั่นบ่บ่เหลือบ่เหลือแท้ๆอันของพ่อ
เอาถือไว้สั่นถือไว้ถือไว้สั่น ถือไว้
เหลืออีกสอง
พ่อพญามีอันบ่นี่นี่
เหลืออีกสองปู
มะพร้าวแล้วเท่าไหร่
ถือเอาเอาหน่วยนี่
มะพร้าวเราสาม
อันนี้เบิดแล้วบ่
เอาหน่วยนี่เอาหน่วยนี่หน่วยนี่เออถือไว้
คนละอัน
อันนี้เนาะ
เออ
ตามเอาไหม
ไม่
ถึงกับได้จองไว้ครับพี่น้องครับบอกว่าหันว่าซั่นสิเบิดก่อน ต้องได้จองไว้เลย
มะพร้าวแล้วอะไรคะ
จองไว้นี่คือเอาแน่นอนครับพี่น้อง โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว้
บ่ได้บ่ได้ว่า ว่าแม่นลงทานบ่แม่น ขนาดได้ซื้อเด้นี่พี่น้อง
ได้แต่ยังเหรอนี่ดิ
นี่เอานี่ก้อนสองจอก หาจังแล้ว
อันนี้ของหนูบ่เดินบ่
จ้ะ
ถามอันนี้
แม่
แม่นั่นเห็นบ่พี่น้อง
นี่เดี๋ยวเหลืออันนึง
หันบ่จองเอาจองไว้แล้วนี่ถือไว้แล้วหันว่าซั่นสิบ่ได้
เอาพี่ต้นได้หรือยังพี่ต้นเออ
ไม่เป็นไรพี่เอาอันใหม่ก็ได้ หนูบอกตัวได้นั่นบ่ลูก
นี่ไงพี่ต้นสองอันเหลืออยู่นี่ต้นต้นพอดีเลย
สาว
ใช่
หมูตัวได้เต้นน้ำเพิ่นบ่
เต้นจ้ะพ่อ
เต้นโอเคเพราะว่าสิบ่ได้ตามหากันสิเอาก่อนนำไปให้อื่นว่าปฏิว่ากันเลย ให้เวลามื้อนึงแล้วมาว่าให้ฟังบัด
หนูก็หายใจกันนะ
อืม
เอาปิดมาเคาะความ
อืม ลำเพิ่นบ่
เออ
ให้ได้ลำเพิ่นคนละก่อน
บ่เป็นทาเคาะปิจาดเลยวันต่อไป ขอปิดจาดไปเลยตื่นเตือเติมไปเลย
โอ้ยเด้ซ้ายน่ะ
แล้วก็หาความลำเพิ่นเก่าๆของยุพินสายใจเนี่ยของดวงเนตรวาสนา ของ ไอ้ยังก็ยุพิมพ์พิร้านใช่ไหมพิมพ์ใจ
พิมพ์ใจเพชรพระล้านไส้
เออหาก่อนเก่าๆเพิ่นกลับมวนทำไมมันร้อนวะ
ยุพินสายใจดวงเนตรวาสนา
ขอให้ได้คนละก่อน
แล้วก็
ห่อนตัว
สิริพรอำไพพงษ์บ่ได้มี
น่าจะถ่ายรูปนี่ ห่อนบ่
ให้ได้คนละก่อนก่อนลำเพลินนะลูกลำเพลินเก่าๆหลายอยู่ดอกมงลำเพลินเก่าๆ บ่จำเป็นต้องว่าเก่าส่ำใดขอให้เป็นลำเพลิน
อืม
พอเพิ่นมาเฮ็ดดนตรีให้อยู่แล้วมันก็อันเดียวกันอยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
เพราะ ลำเพลินบางก่อนเล่นใบฮัดก็ได้
อืม
<coughs>
ขอให้มีทุกคนคือบ่ว่าฉากใดกับออกไปจะร้องมานั่นให้มีธุรกรพอ ก็มาไว้ระดับ
นี่มันสั่งให้
ความรู้ของนั้น
บักพร้าวพี่น้อง
กลับได้เลยบ่
คันบ่ถือไว้นี่บ่เหลือพี่น้องบ่เหลือ
กลับได้เลยบ่จ้ะ ต้องสิได้ซ้อมมามื้อนี้
มันบ่ได้ซ้อมดอกซ้อม
คันบ่ได้ซ้อมผมสิได้ไปต้นตาล
อ๋อ
ของขอนแก่น
อ๋อตลาดต้นตาล
ครับ
เดี๋ยวจังได๋เฮาจะมาคุยกันเบิ่ง
ครับ
มันบ่ทันได้ซ้อมนะเด็กน้อยก็ทันได้ก่อน
ยังยังยังผมบ่ละพันได้ครับ
เออ มื้อก็จะได้ไปธุระขอนแก่นซะก่อนช่วงเช้าเด้
แลนใส่รถมันอยาก
ระวังรถเด้อลูกเด้อรถเหยียบหัวด้วงเด้อ
เนี่ยพี่ต้นมันเหลืออยู่นะนี่
แก
มันเหลืออยู่
นี่
ลองเหยียบรถเด้อ
ไปแล้วทีนี้สมไปแล้วนี่
<laughs> คันเหยียบรถคือสิบ่แม่นไว้แต่ว่ารถเหยียบหัวด้วงนี่สิแม่นอยู่
นี่พ่อนี่ใส่เองเลยเหรอ
ข้าวเหนียวเขาใส่ไว้แล้ว เอาเตะไว้
รถขายไอติมขายของนี่หมานยามจั่งซี้แหล้ว
ยืมก่อน
คันผู้ใดหาพ้อก็คือหมานเด้
เดี๋ยวไปเอาให้เดี๋ยวไปเอาให้
คือจั่งถูกซื้อเลขนี่ล่ะอันนี้ของไผครับนี่
ไม่ยอมกลับมา
เดี๋ยวไปเอาให้
ของของไผนี่
ของอัน
ของน้องคน
นี่ค่ะ
ของผม
ของน้องคนนี้ของเขาถือไว้อย่างนี้
อันนี้อันนี้ของผมนี่ สองคน
ตามถ้วยของเรา
ครับผม
แม่น
อันนี้
เอาจองไว้อาจารย์ด้วย ต้องจองคิวด้วยครับพี่น้องครับอันบ่ซั่นบ่ได้แท้ๆต้องจองคิวเรียน
ไป
<laughs> บักพร้าวถือไว้พร้อมนะครับคันบ่ซั่นบ่ได้เบิดก่อน
อันนี้คืออย่างวะ อันนี้คืออย่างบักมี่บ่
ว้าย
เห็นมียังอยู่
บักมี่บ่เนี่ย
เพราะแม่น
เอาเจ เอาเหรอ ได้เหรอ
อ่า
เขาเขาเอาอันบอลล่ำมาให้อาจารย์
นะครับน้ำข้าวน้ำแก้วครับ
พ่อรัดนมหรอแม่นบ่ครับ
ลืมใส่ถั่วนำเด้อ
ครับ
เอาเดี๋ยวผมจัดใส่ดอก
ตายนมเยอะ
กินแต่น้ำอ่อนๆอ๋อ แล้วก็จมว่าใส่สุดบ่ได้
ข้าวเหนียวจั่งใดคือใส่เทิงๆซั่นน่ะ
<laughs> ลูกใส่เพิ่มพ่อ
อ่า ติ
จ้า
โอ้ย้านบ่อิ่มเนาะ
<laughs>
<laughs> หิวข้าวหลายพี่น้อง หิวย้านบ่อิ่ม
สาวน้อยร้อยโล
อัน สาวน้อยร้อยกิโลโอ้
ๆโอ้ย
บ่ฮอดร้อยบ่
เบิ้ลแล้วเอาอันเก่าไปใส่อีกหรือ
บ่เซากินเด้ปีนี้
เออ
เปล่า
มันสิได้ยะสุดได้ลูกเอ้ย
เออ
มันสิได้ลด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 เออ <coughs> อันนี้คือสิแม่นคิวของพ่อพญาพี่น้องได้แท้แน่นอนบาดทีนี้โอ้เก็บบ่ได้หั่นบ่เก็บไว้บ่ได้แท้แน่นอน <coughs> อันนี้อันอันละจักบาทนี่พ่อค้า
ยี่สิบบาท
อันละยี่สิบบาทครับพี่น้องครับนี่ยี่สิบบาทเพิ่นบ่ขายเด้อบักพร้าวนี่เพิ่นขายยี่สิบนะครับ ผมจ่ายก่อนเลยผมจ่ายยี่สิบเลย
เอาบักพร้าวจักอันก่อนครับสอง
<coughs> อันนี้ของอาจารย์สุขุมเพิ่นเขียนแต่อันของของน้องต้นเพิ่นหรอกใส่ผู้เดียวเลยสองเลย
ที่อันนึงก็ต้องใส่ไข่
ได้แล้วครับพี่น้องครับมะพร้าว ใส่ไอศกรีม ข้าวโพดติ ข้าวโพดใส่ยังใส่ข้าวเจ้ามีบ่
วุฒเกียรติเป็นก้อน
เด้
ใครของข่อยเด้
ผู้ใดฟังผู้ใดใส่
เออ เอาไหม อืม
กูทักว่ายังก่อน ทำมันหัวไป
น้ำมันไม่ได้จ้า
โรคภัยไข้เจ็บบ่เป็นดอกอุดมสมบูรณ์อยู่แข็งแรงอยู่
อืม แม่น
ความดันเบาหวานก็บ่เป็นแต่ว่าแต่อย่าไปหาหมอ
อืม
ไปหาหมอเป็นโรค
สันยังก่อนสันยังก่อนกี่ปูน
หุ่นหุ่นห่างร่างใหญ่อยู่เออสันปันลำโบกขี้โปปันโรคตับว่าซั่น
<laughs> อืม
ว่า ว่า สันปันลำโบกขี้โปปันโรคตับ
แซ่บของเพิ่นดีพี่น้อง
แล้วบอกมุกไปซื้อดอก
ดูแลดีๆไปเบิ่งหาหมอหาหมอเลยนะ
แล้วบอกมุก อัน สามปีผู้ใส่สามปีเบิดนี้
อืม
นี่เก่า <laughs> รู้สามปีไปมิตรหนีไม่ไป
<laughs>
นี่ไม่ไล่กว่านี้ก็
สามปีให้เบิดหนีเก่า รู้สามปีไปหนีไม่
สาม ป้า
เบิดเก่า
สามปีมันอีกค่ะ
โอ้ปูกระได
แล้วก็สร้างนี่ไม่อีก
อีกสามปีต่อไปขึ้นหนีไหม หลายกว่าเก่า
สามปีสิเบิดหนีเก่า
<laughs> เออเออเออ
หลังสามปีไปไม่หนีไม่
<laughs>
ขี่เขาไม่ได้ตั้งก้อน
โอ้
โอ้ย จะเป็นไง
เอาเพิ่นก็บอกดีว่านั่นตัว
เออว่าไม่อยากเข้าไปเข้าไปแล้วก็แล้วคนมันลึงกันเนาะจะเสียบ้างเลย
อืม
แต่บ้านไปข้ามทุ่งไปหนีไหม
เอา
ไอศครีมแล้วลูก
เอาตัวหน่อยขึ้นหน้ารถ
อันนี้คืองัวครับพี่น้องครับนี่งัวนี่นี่
เออตัวน้อยๆไหม
งัว <laughs> วัววัว
ผู้ใดว่างัว สร้างต้น
สร้างติโอ้ยแม่นบ่เนาะนะ <laughs> ตัวกันเนาะเว้ย
นั่นได้ง่ามัน
อืมโอ้สองตัวสุดท้ายคืองามเนาะ
เอามาว่าเบิ่งดู
งัวงามเนาะ
มันของมันเขินบ่เนี่ย อันของกระป๋อเจ้าข่อยก็เลยบ่เก็บไว้ดอกมันเป็นของเจ้า
ติอ่าเดี๋ยวผมสิว่า
ได้ได้เฉพาะเจ้าผู้เดียว
<coughs> ผมอาทิตย์เด้อพี่น้องดึกมาแล้วเสียงแซวแซว
บ่แม่นผมอาทิตย์เด้อมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ก็จังว่าเนี่ย
มามานั่งพี่ก็สิพะ
ผมอาทิตย์เด้อพี่น้อง
อืม
เด้อมาแล้วเอาคือไปวางที่
คือเจ้าสิว่าหรือบ่ว่าก็แล้วแต่แหม
อืม <coughs>
โอ้คันว่าเอาเจ็ดเนี่ยเดินเดินมาแล้วเนี่ยเอาออก
คุณสิ
อ๋อ
อันนี้เจ้าสิเรียกกันได้ก็ได้
อ๋อได้กันได้กัน
หรือที่ว่าทั้งสองก็ได้
ได้กันได้กัน
แล้วผมอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อมาแล้วจังซี่แหม
อ่า
เด้อพี่น้องเด้อมาแล้วเสียงเสียวแซเสียงแซวแซวจังซี่แหมหรือว่าเด้อพี่น้องทีเดียวก็ได้
แล้วผมอาทิตย์มาแล้วเสียงแซวแซว
ก็แล้วแต่ นี่เฮ็ดไว้ให้อยู่นี่
พวกพี่น้องมาถามข่าวเด้อล่ะน้อ ว่าอยากรู้เรื่องราวตั้งแต่เดิมเด้อแต่เขา
ตั้งแต่เดิม น้ำแต่เขา บ้านเนายังอยู่ถิ่นใด
ใด
เนี่ย แล้วแฟนอยากฮู้สิบอกให้บ้านเดิมอยู่เมืองอุดร
บ้านเดิมอยู่เมืองอุดร
ขึ้นอำเภอพิบูลรักษ์ ต่อท่าซ้ายคุณเด้อเจ้า
หน้า ซ้ายพุ่นเด้อเจ้า
ต่อท่าซ้ายท่าซ้ายหน้าซ้าย
หน้าซ้าย
เออหน้าก็เปลี่ยน
อันนี้ว่าเราเปลี่ยนออกก็ได้
ท่อนหน้าเพื่อยังไง
ท่อนหน้าเพิ่น
ท่อนหน้าเพิ่นเพิ่นขานเว้าน้ำเดิมเอ้ยบ้านพ่อแม่
พูดหน่อยเอาฟักหน่อย
เดี๋ยวนี้หันดอกมาแว่บ่เดี๋ยวนี้หันมาแว่ บ้านน้องคาม
อันนี้บัดนี้
บ้านน้องคำ
เจ้าสิว่ายากว่าเขินบ่ลำให้มันเป็นคำซื่อๆกันบ่ว่าก็ตัดออกอันนึงก็แล้วแต่
อ๋อ เดี๋ยวนี้หันมาแว่บ้านน้องคามตำบลดอนสมบูรณ์ย่างตลาดกาฬสินธุ์ต่อสมบูรณ์
กินหยังล่ะ
ต่อสมบูรณ์
ต่อดอนต่อดอนสมบูรณ์ย่างตลาดกาฬสินธุ์เด้อ
พี่น้องให้ส้มเจ้าเอาหมูลงมาอย่าง
คือสิเอาคือบ่เอากาฬสินธุ์ก็ได้ <coughs> หรือดอนสมบูรณ์ย่างตลาดซื่อๆก็ได้ หรือสิย่างตลาดกาฬสินธุ์ก็ได้ ก็แล้วแต่คันว่าได้ แต่หมองนี้มันสิเป็นคือเว้าเอาจังน้อยต่อดอนสมบูรณ์บ่แม่นบ่ให้เอาว่าตำบลเด้
เดี๋ยวนี้หันมาแว บ้านน้องคาม
ต่อ
ต่อดอนสมบูรณ์ย่างตลาดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องให้ซุ่มเจ้า แม่นจือเอาโอ้ยเด้นออ๋อ โอ้ย
คันเขียน
ได้ได้
คันเขียนยาวกว่านี้ก็สิเป็น อ่านหนังสือมันสิ
ครับ
ยืดเยื้อก็เลยเอาพ่อขาว
อ๋อได้การได้การได้การ มวนมวนพี่น้องมวน
ไปทีเดียวนี่
ได้สุดครับ
โอ้
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้พี่น้องพอกันไหมในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม
มาเด้อพี่น้อง
กดไลค์กด subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำพูน Official
ครับผม
นะครับ มา
ฝากช่องไม้ให้นะ
ฝากช่องไว้ให้แน่นะครับฝากช่องไว้
สุขุมมีหารครับ
สุขุมมี
ช่องของอสุขุม
ช่องของอาจารย์สุขุมเด้อพี่น้องสุขุมมีหารนะครับ
ไอ้คนสั่งกันเสียงลำเพิ่น Official
ฝากช่อง
แต่ว่าช่องส่วนตัว
เออเออเออยายปวง
กับมีช่องค่ะ
ช่องว่างไหน
ช่องสามหมอค่ะ
ช่องสามหมอเนาะช่องสามหมอของยายปวง
ท่านเฮ็ดดอกจักสิเฮ็ดบ่บุ
ติดตามได้บ่นอบัด
อาอย่าลืมติดตามครับพี่น้องครับ ช่องของ
โอ้พ่อแจกงานอยู่หม้องนี้เลยบ่
อาจารย์สุขุม
ใส่ดอก
มีหานครับพี่น้องครับนี่ช่องหนึ่ง
อันนี้มันเป็นการ เฉพาะของเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นโดยตรงแล้วบ่จำเป็นต้องเก็บไว้
เอาสำหรับที่
ใช้ประโยชน์ผู้อื่นบ่ได้แหม
คลิปนี้ไว้สนิทขอบคุณแฟนคลับเอฟ
อันนี้ของเฮาอยู่นี่บ่ทันได้สิหรอก
ซีที่ติดตามเด้ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำพูน
แล้วเรา
Official ครับผมครับขอบคุณครับ
เราสิไปอัน เราสิไปซุมอันแจกงาน
เอ้า เขาเอิ้นว่าลุกเล่นทำไม
ฮอดบ้านเฮาไปหรอกบอกเฮาซ้อมลำ
ยังก่อยังก่อจ้องสุกมยังก่อ
มีหาน
หมีหัน
หมีหมี
หมีหัน
แมน
บ้านสุขุม
เดี๋ยวผล